วันนี้เวลา 15:30 น.นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจติดตามการเยียวยาและการให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ และพบปะประชาชนหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ รวมทั้งรับฟังปัญหาและความต้องการของประชาชน เพื่อหาแนวทางแก้ไขอย่างเร่งด่วน ณ โรงเรียนพนมดงรักวิทยา ตำบลจิกแดก อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ นายประภาสศรีจันเวียง รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ นำชาวสุรินทร์ให้การต้อนรับค่ะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็กล่าวว่าตั้งใจมาให้กำลังใจ โดยรัฐบาลจะเร่งโอนเงินเยียวยาให้ในสัปดาห์หน้า ส่วนกระทรวงอื่นๆ จะมีการพัฒนางานต่างๆ ให้ดีขึ้น เช่น กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายเรื่องฟอกไตฟรี กระทรวงพาณิชย์จะยกระดับรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งการเดินทางครั้งนี้มาอย่างเป็นทางการ และจะหาโอกาสมาใหม่แบบเป็นกันเองกว่านี้ค่ะ ภายหลังจบภารกิจที่โรงเรียนพนมดงรักวิทยาแล้ว นายกรัฐมนตรีและคณะก็ได้เดินทางต่อไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ